ถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนใหม่ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะถูกจำกัดสิทธิ์หรือไม่ ประเด็นสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านคลิปนี้นวัตจัดไปก็จะมาไขประเด็นกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีคำสั่งให้มีการออกเสียงลงคะแนนใหม่ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและก็นายกเทศมนตรีการเลือกตั้งเมื่อวันที่28 มีนาคม 2564 มีคำสั่งให้มีการออกเสียงลงคะแนนใหม่กรณีที่บัตรเขย่งหรือผู้มีสิทธิเลือกตั้งไม่ตรงกันกับจำนวนบัตรเลือกตั้งนะครับจำนวน 37 จังหวัดนะครับเรามาดูว่ากรณีดังกล่าวนี้มีประเด็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับการไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนใหม่นั้นจะมีการถูกจำกัดสิทธิ์อย่างไรบ้างนะครับการถูกจำกัดสิทธิ์นะครับให้เริ่มนับระยะเวลาตั้งแต่นะครับวันเลือกตั้งก็คือวันที่ 28 มีนาคม 2564 เป็นต้นไป กรณีที่ 2 ครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งถ้าได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2564 หรือในวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ซึ่งเป็นวันให้ออกเสียงลงคะแนนใหม่ บุคคลนั้นไม่ถูกจำกัดสิทธิ์ครับ จากกรณีที่ 2 นี้จะขยายความให้ท่านได้เห็นว่ากรณีที่กกต.สั่งให้มีการออกเสียงลงคะแนนใหม่ในวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นั้นมีประเด็นที่ท่านสงสัยว่าแล้วถ้าไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนในวันที่ 16 นั้นจะถูกจำกัดสิทธิ์หรือไม่ต้องดูอย่างนี้ครับกรณีที่วันที่ 28 มีนาคม 2564 ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งนั้นถ้าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วหรือได้แจ้งเหตุไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วถ้าต่อมาวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ซึ่งเป็นวันที่กกต.สั่งให้มีการออกเสียงลงคะแนนใหม่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้กรณีดังกล่าวนั้นถือว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ถูกจำกัดสิทธิ์แต่อย่างใดเพราะว่าได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่วันที่ 28 หรือได้แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคมแล้ว ในกรณีที่ 3 นั้นกรณีที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 28 มีนาคม 2564 และไม่ได้แจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกรณีดังกล่าวถ้าวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 ซึ่งเป็นวันที่กกต.สั่งให้มีการออกเสียงลงคะแนนใหม่ก็ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนอีกในกรณีนี้ขอนำเรียนท่านว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งให้ขยายระยะเวลาในการแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งออกไปอีกโดยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกรณีที่ไม่สามารถไปลงคะแนนออกเสียงใหม่ในวันที่ 16 ได้สามารถที่จะแจ้งเหตุไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้เริ่มตั้งแต่วันที่กกต.ประกาศให้มีการออกเสียงลงคะแนนใหม่คือวันที่ 28 เมษายน 2564 ไปจนถึง 7 วัน หลังจากวันออกเสียงลงคะแนนใหม่ก็คือวันที่ 23 พฤษภาคม 2564 ดังนั้นท่านใดกรณีที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2564 แล้วถ้าท่านยังไม่สามารถที่จะไปลงคะแนนใหม่ในวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นั้นกกต.ได้ขยายระยะเวลาให้ท่านแจ้งเหตุเพิ่มคือวันที่ 28 เมษายน 2564 ไปจนถึงวันที่ 23 พฤษภาคม 2564 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกับนวัตจัดไปในคลิปหน้า โชคดีมีชัยทุกท่าน สวัสดีครับ